เตรียมคืนความสงบให้เมืองชิคาโก กับภารกิจล่าเดือดของหน่วยคนแกร่งในซีรีส์แอคชั่นเดือดพล่านสถานเมือง Chicago P D หน่วยปราบท้ามัจจุราชปี เก้า ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบสอง ดิกวูฟโปรดิวเซอร์มือทอง จากซีรีส์เรตติ้งถล่มทลาย Law and Order เดินหน้าสร้างซีรีส์สุดร้อนแรงเรื่องใหม่อย่าง Chicago Fire พาผู้ชมเข้าสู่โลกของหน่วยผจญเพลิงท้าตายก็ติดภารกิจของเหล่าผู้กล้า นักดับเพลิงแห่งเมืองชิคาโก และทันทีที่ออกฉายก็ได้สร้างปรากฏการณ์ฮิตถล่มทลาย จนทำให้เขาตัดสินใจขยายจักรวาลซีรีส์ชุดชิคาโกให้ใหญ่ขึ้น ด้วยซีรีส์ Chicago P D หน่วยปราบท้ามัจจุราชเกาะติดภารกิจระห่ำของตำรวจในมหานครชิคาโก Chicago P D หรือ Chicago Police Department คือหน่วยตำรวจที่ใหญ่ที่สุดอันดับสองในสหรัฐอเมริกา เป็นรองเพียง เอ็น วาย พี ดี หรือหน่วยมือปราบแห่งนครนิวยอร์กเท่านั้น ซึ่งหน่วยงานแห่งนี้มีเจ้าหน้าที่พร้อมปฏิบัติการมากกว่า หนึ่งหมื่น ชีวิต ทุกคนล้วนพร้อมปฏิบัติหน้าที่ภายใต้แนวคิด We Serve and Protect พร้อมลุยทุกท้องถนนปกป้องประชาชน ปราบอาชญากร โดย Chicago P D ต้องรับมือกับเหตุอาชญากรรมมากกว่า หกสิบ ล้านเคสต่อปี หน่วยงานแห่งนี้แบ่งเป็นสองส่วนหลัก คือหน่วยลาดตระเวนที่สอดส่องดูแลความสงบ และหน่วยข่าวกรองที่สืบสวนลุยคดีสำคัญ ซึ่งในซีรีส์ Chicago P D นั้นจะพาผู้ชมไปเกาะติดภารกิจเดือดทั้งสองส่วน จนกระทั่งตั้งแต่ซีซั่นสี่ที่ผ่านมา เน้นมาลุยกับทีมหน่วยข่าวกรองเป็นหลัก ซึ่งหน่วยงานนี้นำทีมล่าเดือดโดยจ่าเฮนรี่แห่งวอย ตัวพ่อแห่ง Chicago P D หน่วยปราบท้ามัจจุราช มือปราบสายดุที่พร้อมแหกกฎเพื่อรักษากฎ พร้อมลุยทุกบางเพื่อปกป้องผู้บริสุทธิ์ โดยบทนี้ได้เจสันเบค นักแสดงที่คร่ำวอดในแวดวงซีรีส์จาก The X-Files และ Californication มานำทีมนักแสดง และเพื่อความสมจริง ทีมนักแสดงนำทุกคนต้องได้รับการฝึกฝนกับอดีตหน่วยสวาทและตำรวจชิคาโกตัวจริงนานถึง สาม เดือนก่อนถ่ายทำโดยใน Chicago P D ซีซั่นที่ เก้า นี้ ผู้ชมจะได้เกาะติดภารกิจสุดเข้มข้น ไม่ว่าจะเป็นภารกิจล่าเด็ดหัวโคตรอาชญากรค้ายาตัวพ่อ คดีฆาตกรรมมหาเศรษฐีอย่างโหดเหี้ยม และคดีสะเทือนขวัญกราดยิงบนรถเมล์กลางเมือง ซึ่งจัดหนักทั้งฉากดราม่า จัดเต็มทั้งฉากแอคชั่นในทุกๆตอน โดยล่าสุดความนิยมของ Chicago P D ยังมากขึ้นเรื่อยๆ และกำลังเดินหน้าเตรียมฉายซีซั่นที่ สิบ ในสหรัฐอเมริกาแล้ว
ฉันเป็นตำรวจ นายถูกจับแล้ว
นับถอยหลังสู่ปฏิบัติการเย้ยนรก เผชิญหน้าทุกอันตราย พวกเขาเท่านั้นที่น็อกโคตรอาชญากรได้
ทิ้งอาวุธ
Chicago P D หน่วยปราบท้ามัจจุราชปี เก้า ทาง MONO29